คลิปนี้จะมาสอนวิธีการ format เนาะ Flash Drive เนาะ ตัว ยู เอส บี หรือว่า SD card ของเจ้าที่เจ้าไปสร้าง ไปสร้างบูตสร้างหยังสร้างไฟล์ jailbreak หรือว่าสร้างนี่สร้างนั่นต่างๆ แล้วมันแยกออก อ่าจากอันเดียวมาเป็นสองช่องสามช่อง อย่างเช่นของเราเป็นตัวนี้แม่นบ่ ปกติมันแปดกิกเนาะแต่ว่าส่วนที่เหลือมันหายไปไส จักบ่ มันจะมีช่อง ช่อง F สองช่องเนาะ ทั้งๆที่อยู่ในนี้มันมีแต่ช่อง คือว่ามันหายไปเนาะเวลาเราไปสร้างไฟล์ boot สร้างไฟล์ Windows สร้างไฟล์อ่า jailbreak หรือว่าสร้างไฟล์อ่าลงโปรแกรมหยังต่างๆเนาะ ได้แล้วมันจะมาเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ให้เราใส่แต่ร้อยไป มีช่อง F นี่ก็บ่มีหยัง เนาะ ส่วนวิธีการเบิ่งตัวจริงเนาะที่ว่าสามารถเบิ่งได้เบิ่งข้อมูลมันได้ที่ตัว เอช ที ที พี นะ เออเลือกอ่าที่นี่ ได้นะ ว่าเป็น Windows สิบอ่า ที่นี่ก็ได้ที่ Windows ที่มีบอกในนี้เนาะ Disk Management เนาะ นี่ก็ได้เนาะประมาณในตัวแถวของ This พี ซี มาในนี้เลือก มาใน Start เนาะ หัวที่ Start เลือกไปที่ Disk Management เข้ามาในนั้น หน้า Disk Management ตัวนี้มันเป็นหน้าจัดการเกี่ยวกับ Disk เกี่ยวกับ Drive ที่อยู่ในเครื่องของเราโดยเฉพาะเลยเนาะ นั้นเราเลื่อนลงมาเขาเป็น Drive F เห็นบ่ Drive F ของเราปกติมันเป็นแปดกิกเนาะหรือว่า เจ็ดจุดห้าสอง ก็เอิ้นว่าแปดกิกนะเนาะ ที่มีสองส่วนส่วนที่เราใส่อีหลีกี้นี้ก็คือสองร้อยเมกตัวนี้เนาะ ส่วนตัวนี้ก็คือมันซ่อนไว้เนาะวิธีแก้ เราสามารถรวมกันได้ก็คือลบ ลบอ่า ลบอ่าลบลบสองอันนี้นะต้องเบิ่งดีๆนะอย่าไปคลิกมั่วแถวเทิงนี่นะ อย่าลงนะอ่ายกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นตัวเทิงนี่มันเป็นดิสศูนย์ อ่าเก้าร้อย สามสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดกิกเนาะหรือว่าหนึ่ง หนึ่งพันกิกนั่นล่ะหนึ่ง ที บี เนาะ อ่าส่วนในแถบนี้มันจะคือลายช่องหรือหรือน้อยช่องนี่มันขึ้นกับเฮาแบ่งแบ่ง partition มันออกเนาะ ว่ามันอยู่ในแถวเดียวกันก็คือ ก็คือฮาร์ดดิสก์ลูกเดียวกัน เส้นของเฮาตัวนี้ตัวที่เราจะมาแก้มันนี้ก็คือ Flash Drive เนาะ ความจุแปดกิกก็คือมันมีแปดกิกแต่ว่าที่เราเห็นอยู่ในหน้าจอ เพียงแต่ตรงนี้เนาะ ร้อยเก้าสิบหกหรือว่าสองร้อยเนาะ สอง F สองร้อยเมกนี่ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบหกส่วนตัวนี้มันจะซ่อนไว้เนาะ ที่ร่วมกันสองอันนี้ง่ายๆเนาะ การลบมันออก delete ลบเนาะ ลบ แล้วมันมารวมกัน ลบแล้วมันก็จะเป็นช่องว่างเนาะ ว่างแบบนี้แต่มันยังใส่บ่ได้เนาะที่กดตัวนี้อีกให้มันสองอันนี้มาลบแล้วมันมารวมกัน ถ้าว่า Flash Drive ไผที่มาลบแบบนี้บ่ได้เนาะมันอาจจะเกิดปัญหาเวลาจะถูกลบมันอาจจะเกิดปัญหาบางอย่างฉะนั้นให้ใช้โปรแกรมในการลบที่เมื่อก่อนเราเคยสอนไปแล้วเออมานี่มันเด้งมาหลังจากเราลบแล้วมันจะรวมกันแบบนี้เนาะมันจะเป็นดำแถบดำๆแบบนี้ก็คือมันมันยังบ่ทันอ่า duplicate มันก็เอิ้นว่ายังบ่ทันได้ใช้งานใช้บ่ได้เพราะมันจะหายไปเลยนะมีบ่ว่าจะเป็น Flash Drive หรือว่า Disk หรือว่า Hard Disk หรือหยังก็อย่างเนาะหรือว่า SD Card หรือว่า เอ็ม ดอท ทู หรือว่า SSD ก็เป็นแบบนี้คือกันเนาะฉะนั้นเวลาซื้อมาใหม่มันจะเป็นแบบนี้นี่ล่ะเฮาคลิกขวาเลือก New Sample Column นี่ไปยังบ่ต้องคลิกไปส่วนอันนี้ได้เฮาอยากให้มันเป็นได้หยังได้ F คือเก่าว่าสุดแล้วเนาะได้ F อ่าเป็นประเภทอันนี้มันเป็น Flash Drive เนาะเลือกเป็นตัวนี้ถ้าว่าเป็น Hard Disk ปกติมันจะเป็น เอ็น ที เอฟ เอส เนาะมันเป็น Flash Drive ตามซองอยู่แล้วเอาเลือกแบบมันมา auto เลยส่วนอันนี้เราจะสร้างเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อก็ได้เนาะเป็นชื่ออะไรเช่นเราจะใส่คำว่า S ก็ได้ next นี้เอาไปเอ๊ะเดี๋ยวนี้มันกำลังใส่ใช้งานรอกันอ่ะนี่น่าจะได้แล้วนะโอเคเนาะนี่มันสร้างมาแบบนี้แล้วนะสำเร็จแล้วเนาะแต่ถ้าว่าของไผที่สร้างสำเร็จแล้วนี่เป็นชีแบบนี้แล้วมันยังใส่บ่ได้อ่ะอย่างนะคลิกไปบนนี้บ่มันยังบ่ทันมาเนาะวิธีแก้ก็คือ format มันอีกทีหนึ่งบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น delete นะให้ format ไปเนาะ format ค่าเริ่มต้นมันโอเคมันน่าจะได้เนาะอันนี้ก็ลองถอดออกแล้วก็เชื่อมมาไปที่นี่เลยนี่มันยังบ่มาเนาะแต่ก็ต้องถอดออกเชื่อมใหม่ถ้าว่าบางคนก็มาเลยจะเด้งเตือนขึ้นมานี่เนาะบางคนก็บ่มาก็ลองถอดเชื่อมใหม่เด้เห็นบ่ถ้าว่าเฮ็ดถูกต้องมันจะเชื่อมขึ้นมานี่เราถอดเชื่อมใหม่นี่เราก็สามารถพิมพ์มันก็จะมีไดของเราขึ้นมาเพราะว่าเรา format ใหม่เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ตามใจเนาะจะเปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้ชื่อแล้วได้แล้วเนาะนี่ก็คือวิธีการรวมไดรวม Flash Drive รวมฮาร์ดดิสก์รวมหยังต่างๆที่ว่าเจ้าเคยแยกออกเนาะหรือว่าไปเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นมันมันจะแยกออกสองส่วนสามส่วนเวลาเราอยากจะใช้งานมันก็กลับใช้งานบ่ได้เนาะมันก็เกิดปัญหาฉะนั้นก็วิธีการก็คือไป format ไปใช้โปรแกรมมากับ Windows เนาะฟังก์ชันที่มากับ Windows Disk Management เพื่อจัดการเกี่ยวกับ Disk โดยเฉพาะ ในนี้หรือว่าไปที่ใช้ที่ พี ซี ก็เลือกอ่า manage เป็นมาในนี้ก็เลือกอ่าไปที่ disk management ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเป็น นี่คือหน้าจัดการบ่ว่าจะเป็น hard disk เป็น S S S D หรือว่าเป็น M.สอง หรือว่าเป็น flash drive เป็น S D card เป็นหยังก็ใช้ได้คือกันเบิดเนาะในกรณีเดียวกัน